อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะจะพามาที่นี่ค่ะร้านอาหารนี้ชื่อว่า Gin Kitchen ถนนตรงนี้เขาเรียกว่า London Street เหมือนประมาณคุณอยู่ลอนดอนเลยนะคะคุณจะสั่งอะไรรับประกันเลยว่าติดใจนั่นคือ Gin Kitchen ไปด้วยกันค่ะ เอาเรามาพูดคุยกับ ซี อี โอ Park Luxury คุณสิริพงศ์ศรีสว่างวงศ์เอจ๋าสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เข้ามาชอบมากเลยภูมิใจนำเสนอร้านเราเป็นไงจ๊ะ
เรามีสโลแกนนะครับ London Dry Gin Experience ที่เด็ดๆเราก็คืออาหาร ตัวแรกก็ต้องเป็น London Street นะครับ Fish and Chip ครับผมมีปลาแล้วก็ตัวมันฝรั่ง
อืม ค่ะ
ตัวนี้เราใช้ปลากระพงครับผมครับ
แล้วก็ทานกับซอส
ก็เป็นครีมพิเศษนะครับที่เราตีขึ้นมา
ปลาชิ้นใหญ่มากสดมากและชิปส์ใหญ่กรอบได้ถูกใจแน่นอนเมนูที่สองจ๊ะ
อีโลเต้นะครับก็คือเป็นข้าวโพดแต่ว่าเราเราใช้ข้าวโพดไทยนะครับ
ค่ะ
มาย่างนะครับแล้วก็ทานกับเฟนต้าชีสนะครับก็จะได้รสเค็มของชีสนะครับก็อร่อยเลยละครับ
อืม ค่ะ เมนูที่สามจ๊ะ
ครับเป็นโรเตอร์ half organic chicken นะครับตรงนี้เป็นไก่ไทยนะครับครึ่งตัวนะครับก็เป็นไก่ออร์แกนิกด้วยก่อนที่เราจะย่างเนี่ยเราไปทำการเขาเรียกนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
slow cook นะครับก่อนแล้วค่อยมาย่างให้หนังมันกรอบนี่อีกขึ้นอีกนิดนึงนะครับตัวนี้ก็ถือว่านุ่มมากๆครับสำหรับเมนูนี้ครับผมพร้อมกับน้ำจิ้มไก่ชิมมิชูรี่นะครับ
ค่ะ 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 อ่า ต่อจากนั้นมาเมนูปลาหน่อยสิ
grill มิโซะแซลมอนเคล็ดลับของตัวนี้มีความพิเศษนิดนึงนะครับคือเราย่างผิวเนี่ยครับด้วยซอสมิโซะจะทำให้เขามีความหนึบจะทานตัดกับขิงดองสไตล์ไทยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เราต้องไปเมนูเนื้อค่ะ
Gin striploin นะครับคือเราใช้เนื้อจากออสเตรเลียพันธุ์แองกัสย่างบนเปลวไฟนะครับแล้วก็รสชาติเครื่องปรุงเนี่ยจะอยู่ที่ผิวนะครับเสิร์ฟมากับสองน้ำจิ้มก็คือน้ำจิ้มพริกไทยดำกับน้ำจิ้มแจ่วด้วยนะครับ
ค่ะ แน่นอนเราจะต้องจบสมบูรณ์แบบด้วยของหวานค่ะ
Pumpkin crème brûlée นะครับ crème brûlée เนี่ยจะทำให้ไม่หวานมากนะครับมีความกลมกล่อมนะครับของตัวเนื้อฟักทองนะครับก็คือมีเครื่องดื่มอยู่สองตัวนะครับยูสุฮันนี่โซดาไลชี่มัทฉะครับผม
ค่ะ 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 ค่ะ
ช่วงเช้าก็จะมีอาหารพิเศษชุดหนึ่งกลางวันก็มีอาหารพิเศษชุดหนึ่งแล้วก็ตอนเย็นก็จะมีอาหารพิเศษอีกชุดหนึ่งนะครับ
ที่สำคัญที่สุดบรรยากาศคุณนั่งอย่างนี้นะมองไปโอ้โหต้นไม้เยอะมากร้าน Gin Kitchen ตอบโจทย์เลยหรีดขอการันตีให้ Gin Kitchen เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Gin Kitchen ตั้งอยู่ที่ซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ หน้าโครงการพาร์คพร้อมพงษ์ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
ช่วงนี้นะคะอร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้าน ชื่อว่า Gin Kitchen สุขุมวิท ยี่สิบสี่ มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้าสมาชิก เอ เอส บ้างคะเอ
สำหรับลูกค้า เอ เอส นะครับ รับส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยกเว้นแอลกอฮอล์เมื่อรับประทานอาหารที่ร้าน สั่งกลับบ้านหรือ Delivery ตรงกับทางร้าน ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ลาไปก่อน และสวัสดีนะคะ
สวัสดี
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ